ครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็น สวัสดีช่วงบ่าย4 โมง ครับ4 โมงกว่า พอดีมา ช้อปปิ้งไปธุระหน้าบิ๊กซีมา ขากลับครับ ก็เลยถ่ายบันทึกคลิป ตอนกลับไปด้วยเลย ครับผมให้เพื่อนๆได้ชมกันบรรยากาศช่วง4 โมงกว่า ของย่านรามคำแหง ครับคนก็ยังไม่เลิกงาน ฝั่งโน้นเป็นมอรามนะครับมอราม ก็ร่มรื่นหน่อยมีต้นไม้ อากาศดีเย็นดีฝั่งทางซ้ายมือนี่ก็ จะมีของขายมีร้านของร้านค้าขายทุกอย่างสารพัด ใครที่เคยมา ก็คงจะรู้ครับยิ่งสมัยช่วงหลายๆปีมาก่อน คนก็จะเยอะพลุกพล่านกว่านี้เยอะ ครับ ช่วงนี้ก็อาจจะเงียบเหงาครับผม ให้เพื่อนๆได้ชมการย่านถนนรามคำแหง ครับ <coughs> ตอนนี้ก็ ยังไม่ถึงกับ เย็นอะไรมากมายเพราะช่วง4 โมงกว่า แดดยังเปรี้ยงอยู่เลยครับ เห็นไหมครับแดดฝั่งทางนู้นทางมอรามทางอาคาร ครับ แดดเปรี้ยงเลยร้อนครับกรุงเทพนี่ร้อนร้อนมาก ครับ ตอนก่อน ลงคลิปอยู่หน้าตึก นึกว่าฝนจะตก แต่ยังไม่ตกครับ ครับผม อากาศร้อนอบอ้าวมากเลยครับ ถ้าตกลงมาก็คงดีครับคงเย็นสบายแล้วก็ชะล้างฝุ่นหน่อย ครับเพราะกรุงเทพฝุ่นเขาเยอะเยอะมาก ครับ ล้างชะล้างฝุ่นตามอาคารตามถนน อะไรพวกเนี้ย ก็ช่วยลดฝุ่น ครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันไปครับครับผม ครับผมดูทิชชู่ก่อน เอาทิชชู่หน่อยครับ ขอกล้องก่อนนะครับ โอเคครับซื้อทิชชู่ไปใช้ ครับผมก็ไปกันต่อ ถนนย่านรามคำแหงเมื่อก่อนคนเยอะพลุกพล่านคนเยอะมากครับเนี่ยในช่วงตรงเนี้ย เมเจอร์นะครับ เป็นโรงหนัง ก็จะใช้ ครับคนก็จะเยอะ เดี๋ยวนี้ก็ปิดตัวลง ปิดตัวลงปิดตัวลงช่วง สถานการณ์โควิดนั่นแหละครับ แล้วก็ปิดยาวเลยก็เห็นบอกว่า หมดสัญญาอะไรด้วย ครับ ก็คงจะไม่ได้ทำการขายละ ด้านหน้าเขาก็จะมีของขายมีเสื้อผ้า อะไรประมาณนี้ ครับผม เพื่อนๆไปชมกัน โอเคครับทุกคน งั้นก็ได้เวลาพอสมควรละ3 นาทีกว่าละ ก็ขอจบ คลิป ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ